ตลับสีผึ้งครับ วันนี้มา เล่าถึงตลับสีผึ้งนะฮะต้องขอขอบคุณท่านพระอาจารย์นะครับ ท่านพระอาจารย์อาจารย์หมอธรรมพื้นบ้านเนาะปัจจุบันท่านบุตรสมบทเป็นพระภิกษุนะได้มอบให้ผมมานะครับ ก็ถือว่าจะนำมาเปิดแบ่งปันนะให้ผู้ที่ศรัทธาหรือชื่นชอบนะครับ อันนี้เป็นตลับสีผึ้งนะครับ ตลับสีผึ้งอ่าสีผึ้งเดือนเพ็ญนะครับ ของหลวงปู่เสียนโสปาโก อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี วัดชัยมงคลจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ วัดชัยมงคลอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือว่าท่านเป็นพระผู้เฒ่าแห่งจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งรูปนะ อายุยืนยาวปัจจุบันยังแข็งแรงยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ อายุร้อยห้าปีนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นตลับสีผึ้งนะเป็นตลับโลหะนะครับ ตลับโลหะนะนี่ครับ เป็นตลับโลหะนะทำได้อย่างสวยงามมากโอ้สีผึ้งหอมมากครับหอมแบบเย็นๆนะ โอ้โหติดมือเลยนะครับ สีผึ้งนี่หอมเย็นๆนะครับพี่ๆดูครับ นี่ สวยงามมากนี่นะหน้าหลวงปู่เลยนะครับ นี่ หลวงปู่เสียนโสปาโกอายุหนึ่งร้อยห้าปี นะครับ ดูครับ โอ้โหสวยงามนะ อันนี้เป็นตลับฟ้าตลับนะครับ แต่นี่เนื้อตลับอยู่ตรงนี้นะเนื้อสีผึ้งนี่หอมมาก นะครับ นี่ อันนี้คือเนื้อของสีผึ้งนะครับ สวยงามมากเลยนะดูสิ เป็นตลับโลหะนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีหมายเลขนะเหมือนจะมีโค้ดด้วยนะนี่เห็นไหม นะมีโค้ดด้วยนะ มีโค้ดและมีหมายเลขด้วยนะครับ มีโค้ดและมีหมายเลขนะครับ ตลับสีผึ้งหลวงปู่เสียนโสปาโก พุทธคุณนั้นเมตตามหาเสน่ห์นะ เมตตามหานิยมนะครับ เผื่อจะมีพี่ๆที่ชื่นชอบและสนใจนะ สวยงามมากเดี๋ยวปิดไว้ก่อน โอ้โหจับแล้วมือสั่น <laughs> นี่ครับ นี่ครับนี่ สวยงามมากนะครับ ตลับสีผึ้งของสีผึ้งจันเพนนะครับของหลวงปู่เสียน โสปาโกอายุหนึ่งร้อยห้าปีครับ ถ้าชื่นชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ นี่ครับ